เอาอะ รอบนี้เราไม่เล่นคนเดียวแล้ว ผมไม่อยากเล่นคนเดียวแล้ว อ้าวแล้วก็อยู่สองคน เหลือกันอยู่สองคนอะไรเนี่ยโอ้โห ไป เดินไปเลยนาย เราไม่อยากเล่นคนเดียวแล้ว ใช่เราไม่อยากเล่นคนเดียวแล้ว เราไม่อยากเล่นคนเดียวแล้ว ไม่มีเลย โอ้ยโอ้ยนายบังเหรอนายบัง เห็นไหม เก็บหมอหมดเลยห่าน <laughs> เก็บหมอหมดเลยห่าน ไปต่อไปต่อ โอ้ยเนาะ <laughs> มันวางหมดเลยเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปด้วยไปด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมมืดอ่ะมืดอีกแล้วอ่ะมืดอีกแล้วอ่ะ มืดอีกแล้วอ่ะมืดอีกแล้วอ่ะ มืดอีกแล้วอ่ะมืดอีกแล้ว นายรู้ใช่ไหมเราเป็นผู้เล่นใหม่ มาแล้วแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตายเถอะซาร่าตายเถอะซาร่า หาอะไรวะ ไม่มีมั้ง หากุญแจ หาเจอกุญแจไหม ไอ้เหี้ยเจ็ดอีสิบป้ายเด้ไอ้เหี้ย มันตื่นแล้วนะมึง ไปด้วยนาย โอ้ยเสียง เสียงเสียง อย่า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  เออ ไม่เหรียญแล้ว นายแม่งขโมยกูหมดไปเลย โอ้ยมืดมืดมืด ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีไม่มีไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวกูตาย โอ้ อ่าอ่าอ่าเอ้าเอ้าอู้อู้ ไม่มีใช่ไหม เกือบตายด้วยกู ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วย ไปได้ยัง ไปไปไป ไปยัง เก็บของอยู่เก็บของ มีของไหม เขาน่ารักมาก เก็บหมอหมดเลยห่าน เก็บหมอหมดเลยห่าน มันวางหมดเลยเว้ย เก็บรู้แล้วแหละ ไม่มี ไม่มีเหี้ยอะไรเลย พี่ดอก มึงแย่มากนะ มึงแย่มากนะ นายมีกุญแจไหม <laughs> เล่นแบบเลยอะ โอ้ยกดยากเว้ย ไปด้วยแล้วก็ คิดกูกูจะตายแล้วซะอีกไอ้ห่า มาไม่สู้ไม่เสียงเลย ไม่มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีไม่มี เอาละเอาละ ไม่มีนายนายกูมืดกูมืดไอ้ห่าน เดี๋ยวเอาละ เดี๋ยว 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 มา ไม่มา กูกลัว กูกลัว ไม่มาใช่ไหม โอ้วันนี้มันจริงวันนี้มันจริง นาย มาไหม ไม่รู้อ่ะ กลัวปะ เราเรากลัวเฉยๆ เราไม่เคยได้มาถึงจุดนี้หรอกเราก็เลยกลัว กูผิดอีกกู ออกออกออก เฮ้ยเจอแล้ว อุ้ย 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 ไม่อยากอยู่แล้ว หนีก่อนฮะ ทำไมอ่ะ เราตายก็ได้นะนาย <laughs> เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย ไม่ได้นะเมื่อกี้ เฮ้ย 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 เหี้ย เร็วมากว่ะเร็วมาก เร็วมาก เฮ้ย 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 โอ้ย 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 จะตายแล้ว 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 เฮ้ย อีบ้าเอ้ย นายอยากอยู่จัง จะยังอยู่ เราเล่นมันถึงจุดนี้เลย เฮ้ย นายยังอยู่ใช่ไหม เล่นคนเดียว ไม่ไหวก็เลยเล่นกับคนอื่น แต่กูไม่คิดว่าจะเล่นมาถึงนี่เว้ยไม่ต่อแล้วนะ ถ้าเราตายนะไม่ต้องสงสัยเลยนะ ไม่ได้ เดี๋ยวแล้ว <laughs> ไม่อยากอยู่แล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว โอ้ยอะไรอะอะไรอะไร อะไร อะไร อะไรก่อน จะมาอีกเหรอ ไม่ใช่ไหม กูไม่รู้อีดอก เล่นคนเดียว เล่นคนเดียวไปแบบเงาเงา <laughs> เฮ้ย ขอโทษนะ นายยังอยู่ใช่ไหมจะนายอยู่ไหนวะ อุ้ยเหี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 ้ยมืดมืดมืด เฮ้ยนายมาแล้วเหรอเราได้ยินเสียง อ๋อไม่ใช่กูนึกว่านายมาสัตว์กูคิดถึงเพื่อนมากเลยตอนเนี้ย กูพูดเลยกูคิดถึงเพื่อนมากอ่ะ อ๋ออยู่ไหนวะ มืดชิบหายกูมองอะไรไม่เห็น อะไรวะ โอ้ <laughs> เดี๋ยว มันจะมาบักอย่างนี้ไม่ได้วะ อะไร เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แล้วกูมาเล่นถึงนี่อ่ะมึงคิดดูดิ โอ้แล้วมึงตามกูทำไมมึงตามกูหาภาษาอย่างโอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่อยากอยู่กับมึงแล้ว มึงไปไหนก็ไปเลย โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ถนัด อือหืออือหือ อือหืออือหือ โอ้ย ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะเอ็ม ไอสัตว์กูอ่านเขียนไม่ออกขอบคุณมาก กูต้องทำอะไรต่อวะ โอ้ย กูต้องทำอะไรต่อ โอ้ยกูไม่รู้กูต้องทำอะไรต่อไงไม่เข้าใจไหม กูไม่เคยเล่นแบบนี้อ่ะ โอ้ยไม่ใช่ กูไม่รู้ต้องเล่นยังไงต่างหากไม่ใช่ไม่เคยเล่น อือหือ ไอ้ห่านรัวจัดเลยดอก กูต้องทำอะไรวะเนี่ยกูต้องหากุญแจหรือหาห้องหรือหาอะไร Oh my god Oh my god โอ้ยมันไล่ตามหลังกูแน่นอนเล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 ย ไปแล้วอะ ไอ้เหี้ย หารหัสเนี่ยนะ ต้องหารหัสอะไรวะ มึงบ้าไปแล้วอ่ะกูต้องหารหัส ไปแล้วไปแล้ว มันกระโดดก็ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เกินไปไหมเนี่ย นายไม่รู้ว่านายอยู่ไหนแล้วนะเราไม่รู้แล้วนะ เราน่าจะอยู่คนละที่กับน้าแล้วอะ มันไปยังวะ เฮ้ย เอา เอาหลุดอ่ะ หลุด กูไม่ตายแต่กูหลุด